สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ได้การนะ อ้ายไหลมองแจ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็เลยนอนดึกเนาะเมื่อคืนนี้ มันมีบ้านงานอยู่ข้างบ้านนี่เลยนอนดึกแด่จักหน่อยครับ 5 ทุ่มเนาะ ก็เลยไม่ได้ลงไป ลงไปตี 5 แจ้งแล้วครับนี่ ได้การอยู่เด้อครับนี่ ปลาปาก ปลากระจายเนาะ ได้การ ได้การพี่น้อง นี่ อันนี้ปลาเปี้ยนนะครับพี่น้องนี่ ปลาเปี้ยน ปลากระจาย ปลาพร ปลาเต็มพระเจ้าละนี่ มีเบิดเก้งครับนี่ โอ้ ปลากระจายตัวนี้เยอะพี่น้องพุ้นนะ ปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะ ตำบักถั่วคัก ได้จักเป็นโลพุ้นเด้ครับนี่ โอ้ ได้มองสี่ห้าป้อมนึงเนาะ เหยียบฝั่งไปนี่นะครับ เอา อย่าเอาหลายๆ นี่ พอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว แล้วจะมาเฮ็ดแต่กิน อันนี้มันเฮ้ย เอาไป อันปิ้ง มาทางก็เฮ็ดปลาแดก มันบ่หลายเนาะ ผมก็เอาไว้สองตัวนี้ก็พอแล้วครับนี่ ไว้ทอดกินกับตำถั่วตอนเที่ยง สองตัวนี้ โอ้ เหลือครับนี่ ปลาเก้งกับปลาเปี้ยนนี่ครับ สุดยอดขนาดเลย คั่น คั่นดีๆ เนาะ บั้งมันดีๆ เนี่ยครับพี่น้อง เซาะเกล็ดแล้วบั้งดีๆ คำว่าปิ้งมาตัวนี้ก็กินได้คือกัน แต่ว่าก้างได้จะน้อย นี่ประเภทน้อยๆ นี่พอดีนี่ปิ้ง มาได้การ ได้การพี่น้อง
เย็นบุญเด้อนี่เด้อ ได้ง่ายบุญนั่น จัดเอาเฮ้อ ไม่แต่เนี่ยมึงอ่านหรอ ไม่ซื้อมึงมีหรอ
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละ หนาวนี่ไว้ปิ้งแล้วก็เหลือหั่นก็ เหลือก็เฮ็ดเลย เอา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปสั้นพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ